สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องเอ่อเอกสาร White Paper ของ Earth ทู นะครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือตัวเอกสารทางการของเขาเลย ที่ให้รายละเอียดวิสัยทัศน์ต่างๆ แผนงานคือพยายามจะทำความเข้าใจแนวคิดที่เอ่อค่อนข้างทะเยอทะยานมากๆ ของโปรเจกต์ Metaverse ตัวนี้ครับ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะคะ การสร้างโลกเสมือนจริงแบบว่าขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง เลย จำลองจากโลกเราจริง
ใช่ครับ มีการเชื่อมโยงตำแหน่งทางภูมิศาสตร์จริงเข้ากับตัวสภาพแวดล้อมดิจิทัลด้วย
ๆ อืม แล้วที่สำคัญนะคะ คือ Earth ทู เนี่ยเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่เกม แต่เป็นเหมือน Metaverse ที่โลกเสมือนกับโลกจริงมันแบบว่าผสมผสานกันอยู่ เป้าหมายเขาคือสร้างโลกที่ สอง เลยที่ผู้ใช้งานเข้าไปเป็นเจ้าของได้ มีปฏิสัมพันธ์ร่วมสร้างสรรค์อะไรต่างๆ ได้
พอพูดถึงเรื่องเจ้าของเอ่อกลไกหลักที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือเรื่องที่ดินหรือ land tiles ที่มันผูกกับตำแหน่งจริง ๆ บนโลกเลย แล้วที่ดินพวกเนี้ยเขาบอกว่าเอาไปขุดสินทรัพย์ดิจิทัลได้ด้วยที่เรียกว่า Ether ซึ่งเอ่อมันแปลงเป็น Essence ได้อีกทีเป็นโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ
ใช่เลยค่ะ แล้วที่ดินนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เขาเรียกว่าราชาแห่งประโยชน์ใช้สอยหรือ King of Utility มันเป็นเหมือนเดิมพันสำคัญเลยนะคะว่าที่ดินจะเป็นพื้นฐานขับเคลื่อนทุกอย่างในระบบเขา ตั้งแต่ทรัพยากรไปจนถึงกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมันจะไปเชื่อมกับแนวคิดเอ่อ EcoSim หรือ Economic Simulator ที่มูลค่าต่างๆ มันจะเกิดจากการลงแรง การจัดการหรือการแลกเปลี่ยนของผู้เล่นกันเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบว่าระบบกำหนดมาให้
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าที่ดินเป็นเหมือนรากฐาน นั้น Essence ก็คงเปรียบเหมือนกระแสเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในนั้นเลยสิครับ
อืม ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ Essence นี่จำเป็นสำหรับแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่อาคาร ยานพาหนะ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ยังจำเป็นสำหรับการสร้างวัตถุดิบในระบบ Ecosim ด้วย แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย แล้วก็ดูจะแตกต่างจากที่อื่น ก็คือแนวคิดเรื่อง adaptive value ของ Essence นี่แหละค่ะ
อ๋อ ที่เขาผูกมูลค่าในเกมส่วนหนึ่ง เข้ากับค่าเงินจริง ๆ ข้างนอก เพื่อให้มูลค่าโทเค็นมันปรับตามตลาดได้ อันนี้เหมือนเป็นการพยายามแก้ปัญหาสมดุลเศรษฐกิจในเกม ที่หลาย ๆ โปรเจกต์เขาก็เจอกันอยู่หรือเปล่าครับ
ก็น่าจะใช่นะคะ เป็นความพยายามจะสร้างเสถียรภาพให้เศรษฐกิจภายใน ไม่ให้แบบว่าของจำเป็นพื้นฐานมันแพงเกินไปจนผู้เล่นใหม่เข้ามาลำบาก ซึ่งก็นับว่าเป็นการเดิมพันที่น่าสนใจนะคะ แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันตรงที่มูลค่ามันก็จะผันผวนตามตลาดโลกภายนอกไปด้วย เป็นแนวทางที่ต่างจากโปรเจกต์ เว็บ ทรี ส่วนใหญ่ที่มักจะเน้นความเป็นอิสระจากระบบการเงินเดิมๆนะคะ
ครับ ซึ่งการจะสร้างระบบเศรษฐกิจที่มันซับซ้อน แล้วก็เชื่อมโยงกับโลกจริงได้ขนาดนี้เนี่ย มันก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะครับ การพัฒนา อี ทู วี วัน หรือ Earth ทู Version หนึ่ง ที่เป็นโลกสามมิติ ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง แบบไร้รอยต่อเนี่ย ฟังดูเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก ๆ ค่ะ ท้าทายมากถึงขั้นต้องพัฒนา Engine ของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ การที่เขาไปสาธิตที่งาน จี ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ ก็เหมือนเป็นการโชว์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีโลก สาม มิติขนาดดาวเคราะห์ที่มันไร้รอยต่อ Seamless Planetary Scale ที่เขาสร้างเนี่ย มันเป็นไปได้จริง ๆ นะ แล้วก็เรื่องความแม่นยำของภูมิประเทศ การสร้าง biome ที่หลากหลายมาก ๆ เขาว่ามีกว่า สองร้อยห้าสิบ แบบเลยทำให้โลกนี้มันเป็นโลกที่เล่นได้จริง ๆ playable world ไม่ใช่แค่ภาพสวย ๆ เฉย ๆ แล้วก็รองรับ multiplayer ด้วย อันนี้สำคัญมาก
ครับครับ
ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้วิสัยทัศน์เรื่อง Ecosim เนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้
อีกมุมหนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจคือ รูปแบบธุรกิจของเขา เขาบอกว่าเป็นแบบพึ่งพาตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่ได้ระดมทุนจาก วี ซี ซึ่งอันนี้ต่างจากโปรเจกต์ Metaverse ใหญ่ ๆ ที่เราเคยเห็นกันมาพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การไม่พึ่งพา วี ซี นี่ก็เป็นอีกจุดยืนที่สำคัญของเขานะคะ มันก็เปิดโอกาสให้โครงการสามารถกำหนดทิศทางโดยเน้นที่ผู้เล่นหรือชุมชนได้มากกว่า ซึ่งก็อาจจะสอดคล้องกับแนวคิด People Metaverse ที่เขาพูดถึงบ่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็อาจจะหมายถึงการพัฒนาที่ต้องใช้เวลามากขึ้น หรืออาจจะมีข้อจำกัดด้านเงินทุนมากกว่า โครงการที่เขารับเงินจาก วี ซี มาเยอะๆ อันนี้ก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งเหมือนกันที่เราต้องจับตาดูกันต่อไป ควบคู่ไปกับความทะเยอทะยานที่สูงมากๆ ของโครงการระยะยาวแบบนี้ค่ะ
ครับ ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญเลยนะครับ Earth ทู ก็คือความพยายามสร้างโลกเสมือนจริง ขนาดเท่าโลกจริงเลย ที่ขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจที่ผู้เล่นสร้างขึ้นเอง หรือ EcoSim มี Essence เป็นกลไกสำคัญ แล้วทั้งหมดนี้ก็ตั้งอยู่บนฐานเทคโนโลยี การสร้างโลกสามมิติขนาดใหญ่ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเอง
ถูกต้องเลยค่ะ แต่เส้นทางนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความท้าทายนะคะ ทั้งด้านเทคนิคเอง การสร้างชุมชน การทำให้เศรษฐกิจมันยั่งยืนจริง ๆ แต่ก็นับว่าเป็นก้าวที่น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ สิ่งที่น่าคิดต่อและอาจจะเป็นคำถามใหญ่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ ถ้าโลกเสมือนที่มันเชื่อมโยงกับโลกจริงอย่างใกล้ชิดขนาดนี้ มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก มองชีวิต หรือแม้แต่ความหมายของตัวตนของเราในอนาคตไปยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจให้เราได้ลองคิดกันต่อค่ะ